ต้มจืดตัวนะคะ เอานี้ลงเลยไม่เอาละไหนพี่จุ๋มมาลงไปข้างล่างกินเลย
หอมใช่ไหมมัน อีกินเขาไม่ยอมมากินเลย
ต้มจืดตัววันนี้ต้องอร่อยกว่าเดิม
คน
รส
อร่อย
อร่อยมาก
ชอบกินตำแตงอร่อย
ต้มจืดตัวคือเลิศ
ใช่ไหม อร่อยมาก
เปิดเดี๋ยวเปิดออเดอร์เลยเนี่ย สองบ้าน รวยแน่
อืม ตัวทั้งตัว
อยากกินสะโพกอ่ะอันนี้คือสะโพกหรือเปล่า Yeah
น้ำแบบนี้
ในตู้เย็นเลยพี่จุ๋ม
ลืมให้เก่งซื้อขวดเล็กมา
กินได้
หมดอีกแล้วเมื่อวานซื้อ6 แพ็คเลย รีบกินเพื่อความจะได้หมด
อันนี้ตูดหรือเปล่า
ขวดเก่าคุณมากินดีกว่า
เอาขวดใหม่เลย
เนาะ ขวดเดียวไม่ได้พอกินน้ำขวดเล็ก
ไม่เอาเนี้ยกินได้แล้วก็ขวดเล็กไว้ให้แขกได้ เปลืองกว่าอีกขวดเล็กอ่ะ
ซื้อขวดกลาง เอาขวดกลางก็กินไม่หมดกัน
ครัวต้องทำได้แล้วเพราะว่าโคเวได้ลงสักที
ใช่ไหม
อืม
ถ้าโคเวมาพี่รู้เลยว่าตรงไหนคุณบุ๋ม ตรงนี้เลย เนี่ยเขาต่อท่อน้ำมาให้แล้วตรงเนี้ย
อืม
นี่เลยเนี่ยมีปลั๊กพอดีเลยเนี่ย มุมเนี้ย
เขาให้สองเครื่องอ่ะ อีกเครื่องหนึ่งไว้ไหน
ห้องคุณบุ๋ม ห้องบน ดีไหม
เกะกะ
เนาะ
ไม่ควรมีขวดแทงน้ำอยู่ในห้องนอนหรอก รบกวนการนอน
ถ้า ห้องไหนห้องยายเหรอ แขกมาก็จะกินข้างนอกได้เหมือนกัน เวลามีงาน
ไม่เคยกลับบ้านค่ะ
พี่เก่งมากินข้าวเร็ว